มดดำรู้แล้วใครนักร้องบอใบไม้ไม่ใช่ใบเตยรับเงินแม่พิ้งกี้ทำหนังแมนจ่อแถลง จากกรณีรายการหนึ่งของมดดำคชาภาได้เชิญลีน่าจังมาร่วมเป็นพิธีกรพูดคุยในรายการเรื่องแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ตอนหนึ่งมดดำนั้นได้ถามลีน่าจังว่าทำไมดีเจแมนและใบเตยถึงมีชื่อขึ้นมาซึ่งลีน่าจังนั้นกล่าวว่าแม่พิ้งกี้ไปให้ปากคำในสำนวนว่าได้เอาเงินตรงนี้โอนไปให้ใบเตยไปสร้างหนัง2 ล้านเมื่อถามต่อว่าแล้วถ้าตอนนั้นเขาไม่รู้เรื่องล่ะ ลีน่าจังนั้นตอบว่าไม่รู้เรื่องก็ต้องไปพิสูจน์กันในศาลแต่ตำรวจอัยการมีหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาเพราะจำเลยนั้นซัดทอด DSI ยังไม่มีหมายเรียก ลีน่าจังยังกล่าวต่อได้ว่าแต่ล่าสุดนั้นใบเตยโพสต์ข้อความแปลกๆบอกท้อแท้ คือเราเองยังกลัวก็ขอภาวนาให้ใบเตยใจเย็นๆนะเธอต้องสู้ต่อพิสูจน์ตัวเองด้วย ขณะที่รายการนั้นเป็นรายการสดมดดำเผยด้วยว่าดีเจแมนนั้นได้โทรเข้ามาบอกว่ารอเรื่องชัดเจนกว่านี้จะมาชี้แจงเองที่รายการที่บอกว่าแมนรับเงินจากแม่พิ้งกี้2 ล้านนั้นแมนบอกว่าเขาไม่เคยรับเงินจากแม่พิ้งกี้เลยเรื่องทำหนังมดดำยังกล่าวต่ออีกว่าแต่มีข่าวไปเขียนอักษรย่อบอใบไม้ วันนี้อักษรย่อใบไม้นั้นไม่ใช่ใบเตยตัวเองก็ยังงงๆอยู่ ดีเจแมนไปทำหนังตอนไหน และอักษรย่อบอใบไม้นั้นไม่ใช่ผู้หญิงเป็นนักร้องชาย ทีมงานในสตูดิโอนั้นโพล่งขึ้นมาว่ามีโปสเตอร์หนังที่จะรู้เลย ด้านดีเจดาดาพิธีกรร่วมกล่าวต่อว่าโปสเตอร์ที่พิ้งกี้บอกตอนนั้นเขาทำหนังอยู่ใช่ไหมมดดำนั้นถึงกับลั่นกูรู้แล้วว่าใครโดยก่อนหน้านั้นมดดำนั้นเคยกล่าวไว้ว่าส่วนตัวเชื่อพิ้งกี้พิ้งกี้นั้นไม่รู้เรื่องพ่อแม่กับพี่ชายนั้นทำแล้วเอาบัตรกับบัญชีพิ้งกี้ไป เพราะคนดูแลเงินพิ้งกี้คือแม่ทั้งหมด อันนี้คิดเองนะไม่ได้ไปฟังมาจากที่ไหนแม่เห็นเงินดี เลยเป็นแม่ขายซะเองชวนคนนั้นคนนี้ชวนช่างแต่งหน้าช่างทำผมก็แอนได้แก๊งเพื่อนฉันประมาณนั้น คือฉันเชื่อว่าแม่เป็นคนเริ่มไปชวนต่างๆแรกๆนั้นก็ได้เงินคืนหมอโรงพยาบาลคลินิกโดนกันเยอะมากทนายก็โดนด้วย ลำดับแรกๆที่ดาราโดนกันเยอะเพราะมันเอาเงินจากตรงเนี้ยคนทั่วไปเนี่ยไปปิดปากไปเคลียร์ให้ดาราก่อนเพื่อให้ดาราหุบปาก ส่วนอภิลักษ์ก็ออกรายการเกือบทุกรายการแล้วก็มาแคลสเป็นดารามาเจอพิ้งกี้กำลังโซซัดโซเซตอนนั้นเพิ่งออกจากบ้านสามีด้วย โดยทีมงานนั้นยังบอกได้ว่าตอนนั้นพิ้งกี้เคยมาออกรายการของมดดำ ถามว่าแม่เธอนั้นไม่คุมเงินให้เธอเหรอ10 ล้านกว่าบาทเอามาลงหมดได้ยังไง พิ้งกี้เคยบอกไว้ว่าตอนนั้นมันหน้ามืดกันหมด เขาบอกพิ้งกี้เส้นทางการเงิน200 ล้าน ถ้ามีขนาดนั้นมันจะมานั่งไลฟ์สดขายของทำไม มดดำคชาภากล่าวในรายการสด